สวัสดีครับทุกท่านวันนี้พ่อใหญ่เสริฐเอาภาพบรรยากาศ ยามเย็นๆยามค่ำๆมาให้ชมกันครับ นี่คือถนน นราธิวาส ถนนนราธิวาสฝั่ง ถนนสุรวงศ์ ตัด ถนนสีลมนี่คือฝั่งสุรวงศ์นะครับที่มองเห็นไฟสวยๆนี่คือฝั่งสุรวงศ์ ตอนนี้พ่อใหญ่ก็อยู่ ตรงเกาะกลาง ของถนนซึ่งทำเป็นสวนหย่อม อยู่บนเกาะกลางแล้วก็เป็นคลองน้ำด้วยทำเป็นสวนหย่อมอยู่คลองน้ำครับ นี่คือบรรยากาศยามเย็นๆ ถนนนราธิวาส ช่วงสุรวงศ์ แล้วก็ช่วงสีลม ตอนนี้ก็เป็นเวลาค่ำเป็นเวลามืดแล้วก็ยังมี คนมานั่งเล่นอยู่นะครับ ส่วนมาก ทุกสถานที่ก็จะเปิดไฟกันแล้วครับ ไฟแสงสว่างจากอาคารบ้านเรือนส่องมาก็จะประมาณนี้นะครับส่วนไฟที่สวนหย่อม ไม่มี ยังไม่เปิดหรือยังไงไม่รู้ครับ นี่คือบรรยากาศ สวนหย่อมถนน นราธิวาส ช่วงสีลมช่วงสุรวงศ์นะครับ เดี๋ยวพ่อใหญ่จะพาขึ้นไปดู มุมสูงบนสะพานลอยครับมันจะสวยงามหรือเปล่า กำลังจะเดินขึ้นไปบนสะพานลอยนะครับ ตอนนี้ก็เวลาจะทุ่ม ที่ถนน นราธิวาสนะครับนี่คือรถไฟฟ้าที่มาจากบางหว้าไปสนามกีฬานะครับ รถไฟฟ้าวิ่ง ที่มองเห็นอยู่นี้ก็คือถนนนราธิวาสที่มาจากสาทรมาสีลมแล้วก็มาที่สุรวงศ์ พ่อใหญ่ก็ยืนอยู่บนสะพานลอย เอาบรรยากาศยามค่ำๆมาให้ชมครับอันนี้ก็คือแสง แสงไฟ จากอาคารบ้านเรือน เริ่มเปิดกันแล้วครับ นี่คือถนนสุรวงศ์ครับถนนสุรวงศ์ที่มองเห็นไฟสวยๆคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเอาบรรยากาศยามเย็นในกรุงเทพมหานครมาให้ชมกัน นี่ก็เป็น ช่วงแยก สีลมตัดกับนราธิวาสนะครับถ้าเลยไปนู่นก็จะเป็นแยก นราธิวาสตัดกับถนนสาทรคลิปนี้ไม่มีอะไรจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ